สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ ก็ออกมาเดินเล่นข้างบ้านนะครับ ตกใจครับเพื่อนๆครับ เจองูนะครับ <laughs> งูชนิดนี้นะครับ ก็เป็นงู ชื่อว่างูทางมะพร้าวธรรมดานะครับ ก็เป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับนะครับ ก็เป็นงูที่มาหากินนะครับ กินหนูกินกบกินกิ้งกากินตุ๊กแกอะไรแบบนี้นะฮะสำหรับงูทางมะพร้าวนะครับ ก็จัดเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ ตามพระราชบัญญัติสัตว์สงวนนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ งูทางมะพร้าวเป็นงูที่ไม่มีพิษครับเพื่อนๆครับนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันตกใจนะครับ ก็มันก็จะสู้นะครับ ก็จะฉกเอาได้แต่ว่าไม่มีพิษนะครับ งูทางมะพร้าวเนี่ย ก็พบได้ทั่วไปนะครับ ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ประเทศต่างๆในเอเชียนะครับ พม่าลาวกัมพูชานะครับ ประเทศจีน อินเดีย เนปาลอะไรก็มีหมดนะครับนะครับ อันนี้ก็มาสงสัยจะเป็นแวะมาหากินนะครับ <laughs> ก็เลยติดตะข่ายนะครับ ลายก็จะเป็นลายสีดำนะครับนะครับลำตัวก็จะเป็นสีน้ำตาลอมเหลืองนะครับ ก็โดยปกติแล้วก็มีนิสัยดุนะฮะ แต่ว่าไม่มีพิษนะครับนะครับสำหรับงูทางมะพร้าวนะครับนะครับ เป็นงูที่หากินในเวลากลางวันนะครับ ตามป่าตามหญ้านะครับ รกอะไรแบบนี้นะฮะ บนต้นไม้อะไรก็จะมีนะครับ มันอยู่ได้ทั่วไปนะครับนะครับ ก็มีจะมีลายสีดำนะครับ สามเส้นนะครับ พาดแผ่เป็นรัศมีนะครับนะครับ ก็สำหรับงูทางมะพร้าวนะครับครับ ก็เราสามารถที่จะเอาออกได้นะครับ ต้องต้องหาเพื่อนมาแล้วก็ช่วยเอาออกจากตะข่ายแล้วก็ปล่อยมันไปนะครับ เพราะว่างูชนิดนี้ไม่มีพิษ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ งูนั้นมีสิบสี่ชนิดนะครับที่เป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ จากงูในประเทศไทยนั้นมีจำนวนร้อยกว่าชนิดนะครับ จากข้อมูลนะครับ ออกลูกเป็นไข่ครับเพื่อนๆครับ มันจะออกลูกเป็นไข่ครั้งละ ห้าถึงสิบสอง ฟองนะครับ ช่วงเดือนธันวา กรกฎาอะไรประมาณนี้นะ ก็จะฟักเป็นตัวนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ